Random นะคะ องค์พญาอนันตนาคราชอยากบอกอะไรคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ หมอไอนะคะ ฝากกดหัวใจนะคะ กดติดตามให้หมอไอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นค่าครูให้กับหมอไอนะคะ องค์พญาอนันตนาคราชนะคะ ท่านอยากสื่อสารกับคุณนะคะ มีไพ่ทั้งหมดสามใบนะคะ หมอไอนะคะได้ทำตามได้ทำการสับหน้าไพ่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีไพ่สิบ สิบเหรียญนะคะ ท่านจะอวยพรให้กับคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่ องค์พญาอนันตนาคราชบอกมานะคะว่า ขอให้คุณนะคะ อดทนแล้วก็เข้มแข็งนะคะ ฝ่าฟันกับทุกๆอุปสรรค แล้วถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงชะตาเรื่องของการเงินไม่ดี ท่านปู่พญาอนันตนาคราชอยากให้คุณนะคะ ไปปล่อยปลาดุกทั้งหมดจำนวนเก้าตัวนะคะ แล้วก็ถวายน้ำดื่มจำนวน สองแพ็คนะคะ หรือว่าแพ็คหนึ่งนะคะ แล้วดวงการเงินของคุณจะเปิดนะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้กับองค์พญาอนันตนาคราชบ่อยๆนะคะ ดวงการเงินของคุณจะค่อนข้างดีขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบมีปัญหา ท่านบอกว่าถ้าคุณมีปัญหากับคนรอบข้างบ่อยๆ ท่านบอกฝากบอกมานะคะว่า อยากให้คุณนะคะ อดทนนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ ท่านบอกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้คุณ รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ท่านคอยเป็นกำลังใจกับคุณอยู่ ถ้าเวลาคุณไม่สบายใจ ขอให้คุณนึกถึงองค์พญาอนันตนาคราชนะคะ ขอให้คุณถวายบุญให้กับท่าน ถวายบุญเสร็จแล้วก็ขอให้คุณนะคะ เมื่อคุณถวาย อ่า เมื่อคุณนะคะ ถวายบุญกับองค์พญาอนันตนาคราชเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คุณนะคะ ขอพรท่านนะคะ ท่านก็จะมาคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็จะมาขจัดปัดเป่าอุปสรรคกับปัญหาให้กับคุณนะคะสำหรับคนที่ชอบมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบริวารแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ที่เขาไม่ดีกับคุณ หรืออะไรแบบนี้เป็นปัญหาหรืออุปสรรค ท่านก็ฝากบอกมานะคะ ว่าขอให้ท่าน ขอให้คุณขอพรกับท่านนะคะ และเรื่องราวร้ายๆจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่ เอ่อ อยากจะขอพรจากองค์พญาอนันตนาคราชนะคะ ก็ขอพรท่านได้เลยนะคะ ท่านก็จะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ท่านบอกมานะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ อะไรแบบนี้หรือว่าปัญหากับคนรอบข้างหมอไอจะมาแนะนำนะคะ เป็นกำไลหิน โกเมนนะคะ โกเมนแท้จากพม่านะคะ สั่งได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ช่วยในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรอบข้างนะคะ นอกจากคุณจะขอพรจากองค์พญาอนันตนาคราชแล้วก็อยากให้คุณนะคะ ลองสั่งกำไล หินโกเมนแท้นะคะ จากพม่าไปใส่อยู่นะคะ เนี่ยหมอไอก็ใส่อยู่นะคะ สั่งมารู้สึกว่าดีมากๆเลย ใส่แล้วทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นด้วย แล้วก็มันก็แบบ นอกจากหลายๆอย่างจะดีขึ้นแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นนะคะ ใครที่ต้องการตัวช่วยนะคะ อยากให้แบบว่าคนรอบข้างนะคะ เอ็นดูเรามากขึ้น รักเรามากขึ้น คนรักให้ให้ความแบบยังไงอะ เอ็นดูเรามากขึ้น หรือว่ารักเรามากขึ้น แล้วก็คนรอบข้าง มีแบบว่า เห็นใจเรามากขึ้น หรือว่ารักเรามากขึ้นอะไรแบบนี้ เมตตาเอ็นดูเรามากขึ้น ให้การช่วยเหลือเราง่ายๆอะไรเงี้ย ก็ลองสวมใส่กำไลโกเมนแท้ดูนะคะ ช่วยเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เป็นหินโกเมนแท้เลยนะคะ หมอไอฝากไว้นะคะ เผื่อว่ามีคนไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะลองสั่งไปดูเนาะ แล้วก็ลองขอพรจากองค์พญาอนันตนาคราชนะคะ แล้วก็ลองสวมใส่กำไลหินโกเมนแท้ดูนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ จะทำให้ทุกอย่างราบรื่นและง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรามีตัวช่วยได้ง่ายขึ้นนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับหมอไอนะคะ ก็ทักด้านล่างได้เลยนะคะ หนึ่งชั่วโมง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนเป็นการพยากรณ์จิตสัมผัสนะคะ ผ่านวิดีโอคอลทางไลน์นะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ อยากดูไพ่นะคะ อยากอ่านไพ่เป็นอ่านไพ่พยากรณ์จิตสัมผัสนะคะ สมัครครั้งเดียวนะคะ เออ เข้าร่วมในกลุ่ม Facebook ปิดนะคะ สมัครครั้งเดียว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูได้ตลอดชีพเลยนะคะ หมายถึงว่าหมอไอจะสอนหมดตั้งแต่ปูพื้นฐานให้ เป็นการพยากรณ์จิตสัมผัสแค่คุณจับหน้าไพ่แบบเนี้ย คุณไม่ต้องจำหน้าไพ่แต่คุณพูดได้เลย สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นนี้นะคะ จะมี จะมีอยู่จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองร้อย สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ต่อไปก็จะเป็นราคาเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เดี๋ยวหมอไอจะมาชี้แจงให้ฟังนะคะ บอกไว้คร่าวๆก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ